ไฮโซเฮาล์เคลียร์ปมเพื่อนแย่งแฟนเพื่อน ยันเลิกทับทิมก่อนคุยกวางเดอะเฟซลั่นขอจบเรื่องแค่นี้ เผยขอโทษหากทำใครเดือดร้อน กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเผือกให้ความสนใจมากๆ หลังจากเพจดังออกมาแฉว่า จะมีข่าวเพื่อนแย่งแฟนเพื่อนที่สะเทือนวงการทำเอาชาวเน็ตตามขุดว่าเป็นใครกันนะ ซึ่งงานนี้หวยก็ไปออกที่เวทีเดอะเฟซนั่นคือกวางเดอะเฟซหรือกวางวันปิยะ และทับทิมเดอะเฟซหรือทับทิมภรัณยา โดยก่อนหน้านี้สาวทับทิมเดอะเฟซทนไม่ไหวกับกระแสดราม่าจึงรีบออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมไล่ไทม์ไลน์แบบชัดๆ รวมถึงแชทที่ทักคุยกับกวางเดอะเฟซถึงเรื่องแฟน โดยทำนองว่าขอใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ชี้แจงว่า เจ้าตัวได้เลิกลากับอดีตแฟนหนุ่มเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน สุดท้ายไม่อยากโทษใคร ไม่อยากกล่าวหาว่าใครแย่ง ขอจบเรื่องเพียงเท่านี้ ล่าสุดทางด้านอดีตแฟนหนุ่มไฮโซเฮาส์ก็ขอออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน IG Story ส่วนตัวว่า ผมขอชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้คบซ้อน ไม่ได้คุยทางชู้สาวกันมาก่อน ที่เลิกกับทับทิมเป็นเรื่องส่วนตัวของผมกับทับทิม ผมมีเหตุผลของผมที่เลิกครับ ส่วนเรื่องของกวาง เราคุยกันจริงๆ ตอนผมเลิกกับทับทิมแล้ว เรารู้จักกันก่อนหน้านี้ เพราะกวางเป็นเพื่อนสนิทอยู่กลุ่มเทรดเดียวกัน เข้าใจว่าทุกคนอาจจะมองดูว่ามันเร็วเกินไป แต่ทุกอย่างเป็นความจริงครับ ผมขอโทษหากเรื่องนี้ทำให้ใครเดือดร้อน ผมขอจบเรื่องแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ